ยี่สิบสี่ ชั่วโมง All Star Tower Defense EP สามสิบสี่ ผมจะมาลง story ด่านที่ สามสิบสี่ นะครับผม ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายของ All Star ในตอนนี้นะครับผมก็ก่อนไปดูก็กดไลค์ด้วยนะครับผมไปดูเลย วันนี้เราอยู่ที่โลกหนึ่งนะครับผมจะมารีเวลก่อนนะ คือผมจะรีเอาตัวนะครับผมมาขอพรนะ แล้วก็เอาเอา power ใช่ไหมหรือ power โอเค ได้มาแล้วนะครับผมตัวอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่เห็นนะโอเคตัวที่ได้มาคือตัวนี้นะครับผมซึ่งไม่รู้มันคือตัวอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นตัวที่โหดมากนะ ดูดู blessing ดิ blessing ก็สวยนะครับผมดูมันมีแบบอะไรไม่รู้เต็มตัวเลยอะ <laughs> แล้วสวยมากเลยอันเนี้ยเออครับตอนนี้นะครับมันอัปเดตใหม่นะครับผมซึ่งมันได้ทำการเปลี่ยน Star Pass เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มหมดเลยครับตอนนี้ ก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันก็ขี้เกียจไปนั่งดูทีละตัวนะครับผมก็ตอนนี้ผมเวลศูนย์นะผมมันมันเพิ่งมาใหม่เลยอะนะมาดูในตู้ซิมีอะไรเอ่ยในตู้นะครับก็จะมีโอ้โหโอบิโตะเออใช่โอบิโตะต้องมาทำมาดาระนะครับผมมาดาระเจ็ดดาวนะครับมันต้องใช้โอบิโตะด้วยนะงั้นผมจะสุ่มมาไว้สักสองตัวนะครับเอาไว้เอามาทำอีโวมาดาระหนึ่งตัวแล้วก็เอามาเก็บไว้หนึ่งตัวนะครับผมเอามาเก็บไว้ในรหัสเลยดองไว้นะเพื่อได้ใช้นะครับผมมาสุ่มไปไม่รู้มันจะได้หรือเปล่าอุ้ยได้มาหนึ่งตัวแล้วครับโอเคได้หนึ่งตัวแล้วครับผมไข่ตัวเดียวนะเมื่อกี้โชคดีมากเลยมันได้เลยอะคือถ้าผมต้องการแค่ตัวเดียวนะผมได้แบบง่ายๆเลยนะมาอุซาสึเกะไม่ได้แล้วอ่ะมันมันจะการันตีให้ผมมาตัวที่สองเนี่ยดูทรงมันน่าจะการันตีให้ผมนะ ไม่ได้จริงอ่ะพี่ผมเสียเพชรไปเยอะแล้วเพชรเหลือห้าหมื่นเองครับเพชรผมจะหมดจริงๆเนี่ยผมสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้ยร้อยสิบแล้วครับมันจะไอ้นี่แล้วอ่ะมันการันตีแน่เลยโอ้โหมันถามจริงมันการันตีแน่เลยอ่ะครั้งเดียวสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอเคการันตีสุดยอดโอ้โหไม่เป็นไรครับถือว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้เออมาเปิดได้ใช้นะครับผมโอ้โหเสียเพชรไปฟรีๆมันเสียเพชรฟรีๆไม่ไปดูอ่ะไม่เป็นไรได้มาสองตัวนะครับมาครับผมตอนนี้นะก็จะมีโค้ดเข้าใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าปัจจุบันมันยังใส่ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ลงคลิปนะซึ่งผมก็ใส่ไปแล้วได้มาร้อยสี่สิบสตาร์นะครับแล้วก็มีเจ้าหมึกเข้าตู้ด้วยนะเจ้าหมึกไอเป็นตัวเก็บตังค์นะครับผมเป็นตัวแบบว่าเก็บตังค์แล้วก็ไปใช้ได้โอ้เอาเอาได้เลยเหรอเออเป็นตัวที่ผมไม่มีด้วยผมต้องการมานานแล้วตัวนี้มาเก็บไปเรียบร้อยได้แล้วมาครับตอนนี้เป็นตัวใหม่เข้ามานะครับก็คือไซบอร์กนะครับตัวไซบอร์กนะครับผมซึ่งมันตีเร็วมากผมสุ่มเก็บไว้เหมือนกันนะครับผมก็คืออันนี้เป็นคลิปที่อัดไว้นานแล้วเอ้าเอ้ยเดี๋ยวนะคลิปนี้มันจะโดนดีหรือไม่ดีวะเนี่ยผมสุ่มแบบกดสองครั้งครั้งก็ได้เลยอะสุดยอดมากเลยอะโดนอย่างเดียวเนี่ยไอ้หมึกผมกดสองสามครั้งนะจริงๆโอบิโตะกดสองสามครั้งแหละแต่ว่าผมไกลอีกตัวหนึ่งไงมาครับซึ่งตอนนี้นะผมก็จะทำการ อีโวเอ่อโคนันนะครับผมซึ่งโคนันเนี่ยผมแบบว่าได้ครบแล้วนะครับตอนนี้จะเอาไปใช้ใน story ด่านสุดท้ายนะครับผมจริงๆผมแค่อยากเอาไปลงเล่นเฉยๆนะคือมันน่าจะเปลี่ยนอะไรใหม่เยอะเลยอะโคนันมันจะ nerf หรือเปล่า เหมือนมันจะปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วอะแล้วก็อูริวนะครับอูริวผมก็ครบทุกตัวแล้วนะตอนนี้อูริวอูริวผมก็อีโวไปแล้วกันนะครับเป็นอูริวหกดาวนะครับผมนี่ได้มาแล้วครับตัว meta ในอดีตนะครับแต่ใครเล่นทัน All Star ตอนก่อนๆช่วงมันมาแรกอะอูริวได้เป็นตัว โอ พี เลยอะแบบผ่านทุกด่านจริงๆอูริวอะแล้วตอนนี้ผมก็ได้ Star Pass มา เวลสิบสองนะครับก็ผมจะสามารถแลกตัวนี้ได้นะครับแลกไปเลยตัวนี้ได้มาเลยครับผมโกฮังนะใช่ไหมเคกดออมพวกนี้มาด้วยครับโอเคได้มาแล้วที่เหลือก็ไม่ไม่ยังไม่กดละกันครับพี่เกดกดมาได้ตัวนี้มากดล็อกไปเลยนะครับเดี๋ยวมันหายนะไม่ล็อกแล้วมันชอบหายผมไม่เข้าใจเหมือนกันมันเป็นเพราะอะไรเราต้องใช้อันนี้อีโวมันคืออะไรวะทุกคนเออใครรู้บอกได้นะครับใครรู้บอกได้นะมามาครับตอนนี้ผมอยู่ในโทรศัพท์นะผมปิดคอมไปแล้วไงแล้วตัวนี้มันเข้ามาพอดีนะครับมันตัวที่ผมอยากได้มากเลยนะตัวนี้มันตีเร็วสุดๆเลยนะโอ้โหมันสุ่มได้กี่ครั้งได้รอบนี้ผมจะเกลือไหมมาเอ้ยเอาได้แล้วบอกเลยคลิปนี้มาดวงดีมากอะคลิปนี้ดวงดีมากผมสุ่มแบบสองสามครั้งได้เลยอะในที่สุดเราก็ได้ตัวนี้มานะครับตี ศูนย์จุดหนึ่ง วิโอ้สุดยอดมากเลยมาครับกลับมาในคอมเหมือนเดิมนะครับผมเราจะมาลง story กันนะครับผมจะเอาโคนันลงด้วยแล้วกันนะครับโคนันนะมาเป็นด่านสุดท้ายด่านที่สามสิบสี่นะครับด่านทัวร์นาเมนต์นะครับผมมาลงเลยแล้วกันนะครับผมกดสตาร์ทไปเลยนะครับผมนะครับผมจะปรับเป็น normal แล้วแล้วก็วางสวิตช์ก็ไว้ตรงข้างหลังนะครับผมใครมีวิธีลงอย่างอื่นก็ลงได้นะจริงๆด่านนี้ครับเอาแอตตาลงนี่คือผ่านสบายๆนะหรือไม่ก็คูลเลอร์ก็เฉยๆคูลเลอร์ตัวเดียวกับตัวตังกับไอจังมันนี่ก็ผ่านแล้วแล้วก็ slow นิดนิดหน่อยก็ผ่านนะครับผมไม่ได้ยากมากด่านนี้เป็นด่านที่โคตรจะง่ายของโลกสองเลยอะมันง่ายๆมันง่ายจริงๆด้วยไม่คิดว่าด่านสุดท้ายจะได้ง่ายขนาดนี้ไปก่อนไว้ให้ลงผมจะลงให้ดูว่ามันลงยังไงนะครับมาผมจะอัพตังไปก่อนนะครับตอนนี้ wave ที่สามแล้ว wave ที่สามเราสามารถอัพตังได้แล้วค่อยวางตัวตอน wave สามนะครับมาครับ wave ที่สามเลยนะครับอัพตัวไปหนึ่งครั้งแล้วก็ผมจะวางอ่าคูลเลอร์ตรงนี้นะครับวางไปวางไปอีกตัวหนึ่งครับเควางสองตัวนะจริงๆคูลเลอร์ใส่ orb ไฟมาก็จะดีมากนะครับผมแนะนำให้ใส่ orb ไฟนะแต่ผมลืมใส่มานะ ผมเผลอไปใส่ให้โคนันเฉยๆเลยอะจริงๆโคนันไม่ต้องใช้นะก็ได้นะเออไม่เป็นไรครับโคนันผมว่าจะเอามาวางเล่นๆเฉยๆนะครับก็เลยเอามาใส่ไว้นะมาผมจะอัพ speed ไว้ก่อนไปนะครับผมตอนนี้ผมวางไอจังอัพไปแล้วขั้นหนึ่งแล้วกด buff ไปเลยนะครับนี่วันนี้ wave ที่สี่นะครับผมอัพไอจังอีกขั้นหนึ่งนะรอตังก่อนอัพไอจังไปแล้วก็อัพ speed ไว้ก่อนต่อเพิ่มเวฟโอเค wave ที่ห้านะครับผมวางคูลเลอร์เพิ่มนะครับคือผมมันต้องรีบวางครบแปดตัวนะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ orb ไฟมานะมันเลยมันเลยตีไม่แรงมากนะเออผมลืมจริงๆเนี่ยจริงๆใส่ orb ไฟมาดีกว่านะครับแต่ถ้าไม่ใส่ก็ผ่านได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะตัววิ่งเร็วนะมันจะหลุดไปง่ายๆนะมาครับมาลงกันต่อ wave ที่หกนะครับผมผมจะวางอ่า slow ตรงนี้นะครับผมวางแค่ตัวเดียว slow นะวางอัพขั้นสองขั้นแล้วก็กดเป็นปรับเป็น large นะครับผมจากนั้นก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับจากนั้นแล้วก็รอนะครับรอ wave ขึ้นนะแล้วก็จะอัพตังไปเรื่อยๆครับผมผมจะอัพคูลเลอร์ให้ตามทุกตัวนะครับแล้วค่อยค่อยวางคนนั้นแล้วกันนะหรือไม่ต้องวางก็ได้ <laughs> มีแค่คูลเลอร์ก็ชนะแล้วจริงๆมาอัพคูลเลอร์ไปครับก็คือเล่นแบบนี้จนครบทุกทุกด่านของด่านสามสี่นะครับครบหมดเลยนะมันไม่ได้ยากเลยจริงๆมันง่ายมากนะมาครับผมจะอัพไอจังไปต่อนะครับผมไอจังผมขั้นที่ห้าแล้วนิดเดียวนิดเดียวประมาณนี้ครับมาพอตังขึ้น สามสิบสี่ครับ สามสิบสี่เค นะผมจะอัพคูลเลอร์ไปให้ตันเลยนะแล้วก็กดเสกมันนะครับเสกมอนมาเลยนะครับคูลเลอร์ผมจะวิ่งออกมาสองตัวนะครับผมก็คือด่านนี้มันเป็นด่านแบบว่ามอนมาแค่ทางเดียวนะครับแล้วก็มันจะแยกไปสองทางนะอย่างนี้เลยคูลเลอร์ผมก็จะมีสองตัวแล้วมันก็ ชนตายหมดเลยมาอัพตามให้ต่อนะครับไปคือไอ้จังเนี่ยผมจะให้ผมจะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยบอกว่าอัพถึงขั้นไหนนะเออผมแยกวางคนนั้นก่อนวางตัวไหนดีวะวางไว้ตรงไหนดีเออวางตัวนี้แล้วกันนะครับ วางได้แค่ตัวเดียวนะโคนันนะครับมันเห็นไหมวางได้แค่ตัวเดียวนะก่อนไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนวางได้หลายตัวใช่ไหมผมไม่ทันช่วงนั้นวะไม่เป็นไรครับผมจะเอาไปครับอัพ speed แล้วก็อัพไอจังไปต่อครับไอจังอัพถึงขั้นขั้นที่ขั้นที่มัน buff สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับโอเคตอนนี้ wave ที่สิบแล้วครับผมจะรอไปเรื่อยๆตอนนี้มอนผมก็จะปรับให้โคนันตีลาแล้วกันครับตีตัวข้างหลังนะจะได้ตายเร็วๆนะครับโอเคผมจะอัพเอ่อนิดเดียวนะครับผมจะอัพไอจังแค่นั้นนะตอนนี้ wave ที่สิบสองผมจะอัพ speed แล้วก็ถึงขั้นสิบเก้านะครับผมโอเคประมาณนี้ผมจะอัพคูลเลอร์ต่อนะคูลเลอร์อัพให้นานทุกตัวนะครับผมถึงจะไปไปไปเฮ้ยไม่พอตังค์ไม่พอรอตังค์ก่อนตังค์ไม่พอ wave ขึ้นแล้ว wave ขึ้นแล้วอัพต่อครับอัพไปอีกคูลเลอร์อัพไปเออได้ครบทุกตัวปะเนี่ยแต่แสนสามมันได้ครบทุกตัวปะวะไปเออได้ครบทุกตัวเลยเรียบร้อยครับครบผมจะอัพไปครบแปดตัวนะตอนนี้ไปแล้วก็กดตัวสุดท้ายอัพไปอีกแล้วก็กดครบทุกตัวแล้วครับตอนนี้คูลเลอร์ผมนะผมก็จะเอ่ออัพโคนันต่อนะครับโคนันไปอัพไปอีกโอเคผมจะอัพโคนันให้ตันเลยนะให้มันสามารถที่จะตีแรงที่สุดเลยจะได้ตีตายเร็วๆพวกมอนพวกเนี้ยมาตังขึ้นมาไปครับโอเคตันแล้วนะครับมี skill กดด้วยนะไม่แน่ใจว่า skill กดมันทำไม่ได้เว้ยคนผมก็จำไม่ได้ว่า skill มันทำไม่ได้ skill กดมาตอนนี้บอสมาแล้วนะใช่ไหมเอายังไม่มานี่หว่าผมผมไม่บอสได้มานี่หว่ามาผมจะไปจังอย่างหนึ่งแค่ขั้นที่สิบเอ็ดนะครับผมประมาณนี้เนาะก็คูลเลอร์ผมไม่ใช่คูลเลอร์สิปีก็มาอัพแค่ให้มันตังแสนหนึ่งก็พอแล้วมาผมจะกด skill ไปเลยกันครับทำไม่ได้ว่า skill อะเพิ่ม damage หรือว่าอะไรอุ้ยแต่มันตีรัวมากเลยอะตีสี่วิอะแต่วงแคบนิดนึงนะคุณทันผมไม่เป็นไรชิวๆครับผ่านแบบง่ายเลยแค่คูลเลอร์ก็ผ่านแล้วมาตอนนี้ผมจะรอจบเกมนะครับผมไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็นะครับผมก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันได้นะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับใครอยากทำคลิปโอ้ยตอนนี้บอสจะตายหมดแล้วเนี่ยบอสเหลือตัวเดียวแล้วใช่ไหมอู้เริ่มบอสลดอย่างเร็วอ่ะทุกคนคือเออมันเหลือสองตัวนี่หว่ามันเดินซ้อนกันคนนั้นมันคนนั้นมันตีแรงอ่ะคนนั้นมันตี สิบเจ็ด เอ็ม เลยอ่ะตีตีเร็วด้วยนะคูลเลอร์ผมก็ damage ยี่สิบสองอ่ะชนทียี่สิบสอง เอ็ม จะตายเลยทุกคนบอสจะตายแล้วตัวเดียวตัวเดียวทนเรียบร้อยตายจบเกมแบบสบายๆ <laughs> เป็นด่านแรกนะครับเป็นสบายๆผมต้องเล่นหลอดนี้อีกห้ารอบไปเล่นดีกว่า ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เหลือแค่ด่านสุดท้ายเลยนะ <laughs> ด่านที่หกนะครับด่านสุดท้ายเลยนะไปว่าเราไปเล่นกันต่อดีกว่านะครับผมด่านสุดท้ายนะไป ในที่สุดเราก็จะผ่านนะครับ wave ที่สิบห้าแล้วก็จบเกมแบบ easy เลยนะด่านสุดท้ายนะครับมันก็ง่ายเหมือนเดิมเลยนะตั้งแต่ด่านหนึ่งถึงด่านนี้ก็ง่ายหมดเลยเรียบร้อยผ่านแล้วครับได้ตัวอะไรไม่รู้มาด้วยมาครับผมก็ครบทุกด่านตอนนี้สามสิบสี่ผ่านทุกด่านแล้วโลกสองครบทุกด่านแล้วพอแล้วนะครับไม่รู้ทำไปต่อแล้วต่อไปต้องไปหาอัพเจ็ดดาวบ้างแล้วแหละจริงๆมาครับแล้วก็มาอยู่ในช่วงรีวิวนะครับผมผมจะมารีวิวโคนันนะครับหกดาวนะครับผมเป็นตัวที่แบบว่าเคยเป็น meta มาก่อนตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น meta หรือเปล่านะมันวางแค่ตัวเดียวนะก่อนมันน่าจะวางได้หลายตัวใช่ไหมผมจำไม่ได้แล้วน่าจะวางได้หลายตัวเมื่อก่อนไปผมเปิดเอฟเฟกต์ให้ดูเลยนะครับเป็น hard เลยนะดูเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ขั้นแรกนะครับประมาณนี้เนาะตี damage ห้า พันตีสองวิระยะสี่สิบโคตรสุดยอดสุดยอดมากตีอย่างเร็วอ่ะท่าก็เป็นท่าแล้วไม่รู้นะครับมาอัพขั้นสอง damage หกแสนเก้านะครับผมหกแสนเก้าตีสี่วิระยะหกสิบแล้วนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนท่าเป็นท่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นแบบกระดาษลงมาจากข้างบนใช่ไหมมาขั้นที่สาม damage ล้านห้านะตีสี่วิระยะหกสิบนะครับผมประมาณนี้ท่าก็ท่าเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาขั้นที่สี่นะครับ damage สองแสนเอ้ยสองล้านห้านะครับผมตีสี่วิระยะแปดสิบนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนท่าใหม่นะครับเป็นแบบว่าระเบิดนะดูท่าดิทุกคนกระดาษระเบิดอ่ะทุกคนดูดิต้มประเทศมาครับขั้นต่อไปขั้นที่ห้านะ damage สามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นนะตีสี่วิระยะแปดสิบนะครับผมท่าท่าเดิมเลยนะขั้นสุดท้ายแล้วเป็นห้าล้านตีสี่วิระยะหนึ่งร้อยนะครับขึ้นไปซื้อกดไปด้วยครับกด skill นี้ก็คือ skill มันทำ damage ทั้งวงนะครับผมเป็นแบบว่ากดทีเดียวก็ทั้งวงเลยประมาณนั้นนะคิดว่าน่าจะใช่นะครับมาเราบ้าไปจังครับบ้าไปจังไปบ้าไปจังและ damage ที่สิบเจ็ดล้านนะครับผมตีสี่วิระยะหนึ่งร้อยนะครับผมประมาณนี้นอกจากตัวนี้นะครับใครชอบวันนี้ก็ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับผมเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
死んでいる。
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けたのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って。もうすぐもっともっと。